สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมุนไพรใกล้ตัว อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามส่วนต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นปวดหลังปวดเอวตามกล้ามเนื้อต่างๆนะคะ นั้นมักจะเกิดกับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะกลุ่มคนที่ทำงานและกลุ่มผู้สูงอายุเป็นต้น ซึ่งกลุ่มเหล่านี้นะคะก็มักจะเลือกใช้ยาเพื่อบรรเทาอาการปวด แต่ถ้ามีอาการปวดเมื่อยบ่อยๆนะคะ แล้วกินยาทุกครั้งอาจจะทำให้เกิดการสะสมของสารเคมีในร่างกายได้ค่ะ และยังส่งผลเสียต่อร่างกายในอนาคตได้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแอดก็มีอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินยามาฝากกันค่ะ นั่นก็คือการกินพืชผักที่มีสารทำให้ช่วยลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกายของเรามาฝากกันค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้นเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเถาเอ็นอ่อน สำหรับสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออันดับต้นๆที่ใช้รักษาบรรเทาอาการปวดเมื่อยกันมาตั้งแต่โบราณนะคะ ช่วยคลายอาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้ดี แก้เคล็ดขัดยอก บำรุงเส้นเอ็นได้ดีมากๆเลย ส่วนใหญ่แล้วจะนำเถามาต้มกินค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คืออบเชย สมุนไพรเครื่องเทศนะคะที่มีกลิ่นหอม มีฤทธิ์ลดความดันโลหิตได้ ลดน้ำตาลและไขมันในเลือดได้ดีอีกด้วยนะคะ ลดการหดเกร็งของหลอดลม ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และกระเพาะอาหาร มีฤทธิ์ต้านมะเร็ง ต้านเชื้อแบคทีเรีย และเชื้อราได้ดีนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือแก้ปวดเมื่อย และยังช่วยให้แผลหายเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เรามาดูอย่างที่3กันเลยนะคะ นั่นก็คือดีปลี สำหรับตัวดีปลีนะคะ นอกจากจะเป็นสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแล้วนะคะ ยังช่วยให้อาการอักเสบของกล้ามเนื้อดีขึ้นมากๆเลยค่ะ แก้เส้นเอ็นยึดนะคะ และยังมีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยจากโรคต่างๆได้ดีอีกด้วย และ ที่สำคัญนะคะ แก้พิษอัมพฤกษ์อัมพาตได้ด้วยนะคะ เรามาดูอย่างที่4กันเลยนะคะ นั่นก็คือผักชีฝรั่งค่ะ สำหรับสรรพคุณของผักชีฝรั่งนะคะ ก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่ช่วยชะลอการเสื่อมสภาพของร่างกายของเรา บำรุงกระดูกและฟันช่วยป้องกันมะเร็งนะคะ และลดอาการปวดหัวได้ด้วยนะคะ เป็นยาระบายอ่อนๆ และแก้ปวดเมื่อยได้ดีอีกด้วยนะคะ เรามาดูอย่างที่ 5 กันเลยนะคะ นั่นก็คือหญ้าหนวดแมวค่ะ หญ้าหนวดแมวนะคะ มีสรรพคุณลดความดันโลหิตและโรคเบาหวานได้ด้วยนะคะ และยังเป็นสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ช่วยลดอาการปวดหลัง ปวดเอว ปวดเมื่อย หรือรักษาโรคปวดข้อได้ด้วย ไขข้ออักเสบก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ เรามาดูอย่างที่ 6 กันเลยนะคะ นั่นก็คือไพร สมุนไพรชนิดนี้นะคะ เป็นยาช่วยแก้อาการเคล็ดขัดยอก ฟกช้ำดำเขียวนะคะ หรือว่าข้อเท้าแพลงได้ดีอีกด้วย ช่วยลดอาการอักเสบ ปวดเมื่อย เส้นตึง เมื่อยขบได้ดีอีกด้วยนะ เรามาดูอย่างที่ 7 กันเลยนะคะ นั่นก็คือมะกรูดค่ะ สำหรับตัวสรรพคุณของมะกรูดนั้น แก้กระหายน้ำ มีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ยังช่วยสร้างภูมิต้านทานของร่างกายได้ดีด้วย ช่วยเจริญอาหารนะคะ ช่วยผ่อนคลาย ป้องกันมะเร็ง แก้ปวดเมื่อย ใช้ดับกลิ่นคาวของอาหาร และลดความดันโลหิต บำรุงเส้นผมได้อีกด้วยนะคะ เรามาดูอย่างที่ 8 กันเลยนะคะ นั่นก็คือกราวเครือแดงค่ะ สำหรับสมุนไพรชนิดนี้นะคะ ช่วยทั้งบำรุงกระดูกและฟัน ลดอาการปวดเมื่อยตามส่วนต่างๆของร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูอย่างที่ 9 กันเลย นั่นก็คือโคคราน สำหรับสมุนไพรชนิดนี้นะคะ มีสรรพคุณทางยาที่ช่วยแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ แก้ปวดหลัง ปวดเอว ปวดตามข้อ บรรเทาอาการเส้นตึงนะคะ ครั่นเนื้อครั่นตัว โดยเฉพาะในผู้สูงอายุนะคะ รวมทั้งยังช่วยบำรุงเลือด แก้กระษัย แก้โรคผิวหนังได้อีกด้วยนะคะ ไม่รอช้าเรามาดูอย่างที่ 10 กันเลยนะคะ นั่นก็คือโดไม่รู้ล้มค่ะ สำหรับสมุนไพรชนิดนี้นะคะ ช่วยแก้อาการปวดบวมตามร่างกาย คลายเส้นนะคะ แล้วก็บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้ด้วย แก้อาการปวดหลัง ปวดเอวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เรามาดูอย่างที่ 11 กันเลยนะคะ นั่นก็คือทองพันชั่ง สำหรับสมุนไพรชนิดนี้นะคะ สามารถใช้รักษาไขข้ออักเสบได้ด้วย ช่วยแก้อาการเคล็ดขัดยอกตามร่างกายนะคะ ตามชายโครง คอเคล็ด มือเคล็ดนะคะ แล้วก็แก้อาการอักเสบบำรุงร่างกายได้ด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูอย่างที่ 12 กันเลย นั่นก็คือเสม็ดแดง สมุนไพรชนิดนี้นะคะจัดว่าเป็นสมุนไพรที่คนมักนิยมใช้ใบสดมาตำแล้วก็พอกบรรเทาอาการเคล็ดขัดยอกนะคะฟกช้ำและอาการปวดบวมตามร่างกายได้ดีมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูอย่างที่ 13 กันเลย นั่นก็คือกลิ้งกลางดงนั่นเอง กลิ้งกลางดงนะคะ เรียกกันอีกอย่างก็คือสบู่เลือดหรือว่ากระท่อมเลือดก็ได้นะคะ นอกจากเป็นสมุนไพรช่วยบำรุงกำลังแล้วนะคะ ยังเป็นสมุนไพรแก้ปวดเมื่อย และยังเป็นสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ดีอีกด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูอย่างที่ 14 กันเลย นั่นก็คือสะระแหน่ สำหรับตัวสมุนไพรชนิดนี้นะคะ มีสรรพคุณทางโภชนาการ และยังมีสรรพคุณดูแลช่องปาก เหงือกและฟัน แก้ท้องอืด แก้ท้องเฟ้อนะคะ ช่วยขับลม แก้ท้องเสีย แก้ท้องร่วง แก้ปวดเมื่อย และยังแก้แมลงสัตว์กัดต่อยได้ดีอีกด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูอย่างสุดท้ายกันเลยนะคะ นั่นก็คือ ชะพลู สำหรับ ตัวของชะพลูนั้นมีสรรพคุณแก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ ช่วยขับลม บำรุงกระดูกและฟัน บำรุงสายตา ลดความดันโลหิตได้นะคะ ลดน้ำตาลในเลือด บรรเทาอาการปวดเมื่อย มีสารต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันมะเร็ง ช่วยเจริญอาหาร แก้ไอ และขับเสมหะได้ดีอีกด้วยนะคะ สมุนไพรที่กล่าวมาข้างต้นนี้มีสรรพคุณแก้ปวดเมื่อยทั้งนั้นเลยนะคะ โรคชนิดนี้นะคะไม่ว่าใครก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ ควรดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง และรีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อครอบครัว หรือว่าคนที่เรารัก ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ได้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ